สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาทำนะคะเออแกงเขียวหวานหมูเด้งนะ แกงเขียวหวานหมูเด้งนะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีนะคะ มีมีหมูเด้งครึ่งกิโลนะ หมูเด้งครึ่งกิโลเอ่อหัวกะทิครึ่งกิโลนะแล้วก็หางกะทิครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะ มีมะเขือ หรือจะเป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ใส่อันนี้นะคะ มีใบโหระพา มีพริกนะคะ มีพริกสดนะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะ คะมีพริกแกง ก็มีน้ำปลานะคะ แค่นี้นะ กะทินะคะ กะทิครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล หัวหางใส่ให้ได้หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโล อ่ะเล่านะคะ อันนี้ อันนี้ เอ่อ คุณยาย เอ่อ ทำหมูเด้งแล้วนะคะ เอาหมูเด้งมา เอาหมูเด้งมาต้มกับ เอ่อ หางกะทินะคะ อันนี้หมูเด้งนะ ต้มกับหางกะทิไว้นะคะ อันนี้พอหัว หัวกะทิ หัวกะทิสุกแล้วนะ หัวกะทิเดือดแล้ว แล้วก็ใส่ เอ่อ พริกนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ พริกแกงเขียวหวานนะคะ พริกแกงเขียวหวาน ใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดพริกนะคะ อันนี้ผัดพริกนะคะ ผัดพริก เอ่อ พริกแกงนี่นะคะ เอ่อ หมู หมูเด้งครึ่งกิโลนะ พริกแกงก็จะประมาณสัก เอ่อ ขีดหนึ่งนะคะ ประมาณขีดหนึ่งหรือว่า เอ่อ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะคะ อันนี้เราก็ผัดนะคะ ผัดผัด เอ่อ ผัดพริกแกงเขียวหวานนะคะ กับหัวกะทินะคะ กับหัวกะทิ ผัด เอ่อ ผัดสักประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาที ให้ ให้กะทินะคะ เอ่อ ให้ เอ่อ พริกแกงนะ ให้พริกแกงเขียวหวานมันแตกมันนะคะ แตกมันกับไปกับกะทินะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอม อันนี้ก็แกง แกงแบบบ้านๆเรานะ แกงแบบบ้านๆเรา เสร็จแล้วก็ใส่ เอ่อ อันนี้นะคะ ใส่ลงไป ที่ใส่ลงไปใหม่นี่นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ น้ำตาลปี๊บนะ แกงเขียวหวานนี่ก็จะออกรส เอ่อ หวาน หวานนำหน้านิดหน่อยนะคะ หวานนำหน้าเค็มนิดหน่อยนะ ที่คุณยายใส่ไปนี่ก็จะประมาณ ประมาณ เอ่อ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวนะมันฉุน มันฉุนคุณยาย อ่ะต่อไปนะคะต่อไปใส่น้ำปลานะคะน้ำปลา น้ำปลานิดเดียวนะน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าในเอ่อพริกแกงในพริกแกงมันก็เค็มแล้วนะคะ ในพริกแกงมันก็เค็มแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะ อ่าคิดว่าโอเคแล้วนะคะโอเคแล้วก็ปิดไฟนะคะปิดไฟ ปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาเอาพริกแกงนะคะพริกแกงที่เราทำนี่นะ เอาพริกแกงนะคะใส่ลงไป เอาพริกแกงใส่ลงไปใน เอ่อ ในในส่วนของหมูนะในในส่วนของหมูหมูเด้งนะที่เรา เอ่อที่เราทำ ที่เราต้มไว้นะคะที่เราต้มไว้กับเอ่อหางกะทินะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นะคะแค่นี้แล้วก็อันนี้เราก็เอ่อชิมรสชาติเลยนะชิม นะคะชิมรสชาติดู อันนี้เราให้ให้มีน้ำเยอะหน่อยนะให้มีน้ำเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะทานกับเอ่อขนมจีนนะ ถ้าเราจะทานกับขนมจีนเราก็เพิ่มน้ำลงไปนิดหน่อยได้นะคะ ทานกับขนมจีนก็ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ เอาละโอเค เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เอ่อ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อพริกแกงกับหมูเด้งนะคะแล้วก็มา เอ่อกะทินะเคี่ยวอยู่แล้วก็พริกนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะใส่ผักลงไป ใส่มะเขือลงไปนะคะ จะใส่เป็นมะเขือเอ่อมะมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะมะเขือยาวหรือว่ามะเขือพวงอะไรก็ได้นะคะ นะคะ หรือจะใส่เป็นเอ่อยอดมะพร้าวนะคะยอดมะพร้าว หรือบางคนเขาก็ใส่เอ่อ เออหน่อไม้นะคะหน่อไม้ต้มเลยนะคะหน่อไม้ต้ม นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นะคะแล้วก็เอออันนี้น้ำน้ำน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำประมาณนี้เพราะว่าเราจะทานกับขนมจีนนะคะน้ำประมาณนี้ ไปเออ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะใส่พริกลงไป ชิมรสชาติชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ มันก็จะมีเผ็ดนะคะมีเผ็ดมีเผ็ดมีเค็มมีออกหวานออกหวานนิดๆนะคะออกหวานปลาแรมปลาแรมนะ เจ้าแมลงวันเจ้าจงไปไกลๆโอเคอันนี้นะคะใส่เราใส่เอ่อ มะเขือลงไปแล้วนะคะพอมะเขือใกล้ใกล้จะสุกแล้วนะคะเราก็ใส่เอ่อพริกพริกสดลงไปนะพริกสดนะคะแล้วก็ใส่เอ่อหัวละพานะคะใบหัวละพา ใส่ใบหัวละพาลงไปนะคะอันนี้คุณยายขาดอย่างหนึ่งนะ เป็นใบมะกรูดนะที่จริงต้องมีใบมะกรูดด้วยนะคะ แต่วันนี้คุณยายไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะ นะคะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะตักนะคะตักสาสาธิตตักให้ดูก่อนนะ ปิดปิดไปค่ะอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายตัก ตักนะ มะเขือเรามะเขือเราก็แช่แช่น้ำไม่ให้มันดำนะเราก็เออแช่น้ำเกลือนะแช่แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสักเออสิบนาทีนะมะเขือมันเออมันจะได้ไม่ดำนะ โอเค นะคะเดี๋ยวคุณยายก็สาสาธิตก่อนนะสาธิต สาธิตก่อน โอเคเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว มาต่อต่อตรงนี้นะคะ คุณยายก็จะสาธิตว่าเออ แกงนี่นะคะแกงเขียวหวานหมูเด้งอันนี้นะคะมันสามารถที่จะทานกับ นะคะ เออแกงเขียวหวานหมูเด้งนี้นะคะเขียวหวานหมูเด้งนะมันก็สามารถที่จะทานได้กับเอ่ออันนี้เป็นขนมจีนนะคะเป็นขนมจีนนะใส่ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะหรือจะเป็นเอ่อข้าวสวยนะคะเป็นข้าวสวยก็ได้นะคะได้ นะคะได้หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ยังได้นะคะเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะคะได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นการสาธิตนะคะการทำเอ่อแกงเขียวหวานหมูเด้งนะคะแกงเขียวหวานหมูเด้งนะคะ โอเคนะคะ ก็จบการสาธิตแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะมีครั้งต่อๆไปนะคะ ขอให้ติดตามติดตามชมคุณยายทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ